ผมนะครับได้ทำการจับเพื่อนๆของผมนะครับมาเล่นเกม Project Zomboid ครับผมเนอะในการเล่นครั้งนี้นะครับจะไม่เหมือนกับการเล่นปกติครับผมเพราะผมจะจับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาสู้กันครับซึ่งสมาชิกที่จะได้มาเล่นกับเราในวันนี้นะผมก็จะมีอาหมิงครับผมจากช่อง Elder Ring นะครับผมแล้วก็เพื่อนของผมอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าทอยครับโดยกติกาการเล่นนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับผมเลือกจุดเกิดของตัวเองนะครับที่อยู่คนละเมืองกัน แล้วก็นัดกันว่าจะไปเจอกันที่เมืองเมืองหนึ่งครับเพื่อเป็นการ fight กันเป็นศึกตัดสินนะครับว่าใครนะเป็น pro player Project Zomboid นั่นเอง และเหตุผลนะครับที่ผมทำกำนี้ขึ้นมานะครับผมผมผมเบื่อเฉยๆครับผมเบื่อการนั่งเล่นเฉยๆนะครับไม่มีอะไรจะทำเอาง่ายกูพูดตรงๆเลยแล้วกันคือกูไม่มีอะไรจะทำนะครับผมก็เลยเอาเพื่อนมายิงกันแม่งเลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะผมก็ไปชมเนื้อหากันเลย
เล่นเป็นไรดีว่าผมผมยังสร้างตัวไม่เสร็จเลยผมยิ่งเรื่องมากอยู่ ผมเล่นเป็นสุดยอดโจรแล้วกัน เขาเรียกว่าจบหลักสูตรหอสมชาติมา
โคตรโกงแล้วคาร์ดโกงเลย
คาดโกง
โอ้
คาร์ดระดับโกงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผมอยากเป็นโจรหอสมชาติ
เนี่ยเป็นในชีวิตจริงไม่ได้มันก็เลยเป็นในเกมเลย
<laughs> เป็นในชีวิตจริงก็ได้ก็เป็นในเกมเลยผมเอา perk มาเป็นอ่านหนังสือบอรู้เรื่องแล้วก็กระเพาะกระจอกสายตาสั้นไอ้เนิร์ดแหละพี่ไอ้เนิร์ดแต่อ่านหนังสือไม่ออก
เนี่ยเป็นเนื้ออ่านหนังสือไม่ออกที่จะเสียชาติเกิดใช่ไหมเลย
นี่แหละผมบอกแค่ข้อเสียผมเพแต่ข้อดีลาดแข็งแกร่งเราจะไม่บอกสตู
<laughs> บอกแค่วิ่งเน็ต <laughs> ก็คือเดียวแผนของเรานะผมเราจะทำการเข้าไปในเมืองนะครับ เพื่อหาอาวุธนะฮะ เพราะว่าเราเรารู้ว่าสถานีตำรวจนี้อยู่ตรงไหนนะแล้วเราก็จะเข้าไปหาอาวุธก่อนเลย เรามีเวลาทั้งหมดสามวันนะครับ เรามีเวลาทั้งหมดสามวันในการในการฟาร์มนะครับ เรามีเวลาทั้งหมดสามวันในการฟาร์มดังนั้นเราจะรีบเราจะรีบฟาร์มนะครับเพราะว่าเวลารู้สึกว่ามันก็น้อยอยู่แหละเวลาสามวันเองตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของคนอื่นนี้เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอาหมิงนะครับผมเลือกที่จะเกิดอยู่ที่เมืองอ่าริเวอร์ไซด์นะครับเขาบอกว่าเป็นเมืองเมืองที่น้องก็ชอบมากนะครับ จริงๆผมก็เคยอยู่เมืองนั้นนะก็รู้ว่าเมืองมันเป็นยังไงคือเมืองมันค่อนข้างเล็กอะริเวอร์ไซด์คือเมืองมันคือคือเมืองมันแบบค่อนข้างจะเล็กนะครับ ก็เลยฟาร์มง่ายอยู่ โอ้โหบ้านหลังนี้ผียังเยอะไอสัตว์อะไรเนี่ยโอ้โหผี ผี <laughs> แม่งแบบเหี้ยเฮ้ยทำไมผีสองตัวนั้นแบบสีผมเดียวกันเลยอ่ะพี่น้องกันวะเนี่ยแก้ผ้าทำอะไรกันวะก่อนตายอ่ะ แต่แผนผมจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวผมมีแผนแล้วผมมีแผนแล้วผมมีแผนแล้ว I have an idea ก็คือแผนของผมก็คือเดี๋ยววันนี้นะวันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบรีบหาของเลยเรารีบหาของรีบอะไรอย่างนี้เลยแบบพยายามพิชิตเมืองให้เร็วที่สุดแล้วเราว่าคือเราตกลงกันแล้วนะครับกับคนอื่นว่าเราจะไปเจอกันที่เมืองโรสวูดนะครับเราก็เลยเราจะรีบบุกไปโรสวูดเลยนะคือเราไปก่อนเวลาด้วยไงเราจะไปก่อนเวลาแล้วก็เราไปก่อนเวลาแล้วเราก็จะได้แบบอันนั้นอะเราจะได้แบบอันนั้นอะ <laughs> คือเราไปก่อนแล้วเราจะได้เตรียมสถานที่เตรียมอะไรอย่างเงี้ยเหลี่ยมปะคิดว่าเหลี่ยมเตอะปะผมอะ ผมมันเยอะมากมันเยอะเกินไปแล้วเฮ้ย ผมชักจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ แม่งเอ้ยกูตายเฮียกูโดนกัดว่ะสาหัสมาก
Skill issue
ชีวิต
นี่ก็แพ้พวกกูแล้วดิ
แต่อะไรมันยังไม่ได้สู้กันเลย
อ่า
แพ้ง่ายงี้ก็แพ้ง่ายดิโอ้โห
เพราะผมยังครบ ผมครบสามสองครับพี่แค่นี้ก็แพ้แล้ว
เออ ครบสามสองกันนะพวกกูอะไปรถแล้วไปแล้วกู
ไม่น่าคอม บอกว่า
วู้ฮู้
พี่ทอยมาแล้วผมน้อย
ไปไปเขาใหญ่ไปเขาใหญ่กับเพื่อนเพื่อนไงเอาเนินเนินเนินเฮ้ยเมืองที่จะไปมันอยู่เมืองไหนวะไอ้เหี้ยกูไปนั่งกูไปดักกูไปแคมป์รอเลยแป๊บนึง
เฮียคิดเหมือนกูเลยสัส
เอออ๋อแต่แต่มึงไปไม่ได้นี่หว่ามึงตายบ่อยเกินนี่เออ
เออ
โอ้โห โอ้โห
โคตรอ่อนนะ
ร้ายร้ายแรง
โอ้ยผมได้รถแล้วพี่
เอ้ยเดี๋ยวจะมีคนเดียวดิที่มาไม่ได้เอ้ยอ่อน
เฮียสภาพกูไม่โคตรลำบากเลยตอนนี้
<laughs> เออซีวีทูนะบอกเล่นเป็นเออโดนกัง
เฮียเวสพอยต์แม่งเมืองยากสุดแล้วไอ้เฮีย
อะไรอะไรอะไรทุกเมืองมีซอมบี้เหมือนกันหมดไอ้เหี้ยอ้างอ้างไอ้เหี้ย
พี่
เฮียผีโคตรเยอะ
พี่พี่พี่ พี่ฟังผมนะพี่เราเราควรเราควรเลือกและเราควรจูกไปอย่างระวังอย่าโดนรุ่นน้องสอนแล้วล่ะโดนรุ่นน้อง
อ่า
เออ
ไอ้ไอ้
สอนละ
โดนศัตรูสอนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีอะไรต้องแดกได้ง่าย
ไอ้สวมใส่เสื้อเกราะตำรวจเลยกูไอ้เหี้ย
ว้ายกูเดิน
ยังไง
ๆโอ้ย
กูวิ่งไม่ได้กูสวยแล้ว
เฮ้ยมันกระบองตำรวจ
กูวิ่งไม่ได้แล้วกูปอดแดงไอ้กูสวยแล้วทอยทอยทอยมาช่วย
<laughs> ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
กูได้ปะ
ด้วยอะไร
เมฆ ตอนตอน
<laughs>
ตอนตอนที่ตายอยู่ในเมฆกูก็รู้สึกแบบนี้แหละ
เออยอมยอมไม่ไม่ถ้าถ้าให้กูไปช่วยมึงยอมรับความพ่ายแพ้ไหม
พี่
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเฮียกูตายแน่กูตายแง่แง่
ตอนที่กูตายคามือกูรู้สึกแบบนี้
เฮียกูตายแน่
เนียนตายแน่
ตายแน่
ว่าสามวันน้อยไปแบบจำเนียนก่อนจะที่เดี๋ยวมาสู้กันดูจากการที่มึงตายแล้วอะนะไอ้เหี้ยแม่งอ่อนเกินว่ะเออ
แม่งชอบบอกแล้วก็สู้มา ไม่ตายแล้ว
กูเจอตัวเองในอดีตด้วย กำลังไล่กัดกูอยู่
ต้องมีบ้านหลังไหนให้กูเข้าไปแล้วมันมีอาวุธแบบใหญ่ๆให้กูถือไหมกูไม่อยากถือไอ้เหี้ยไม้นวดแป้งโง่ๆแล้วมิงกูช่วยแล้ว
พี่ถ้าเกิดว่าพี่บอกตำแหน่งผมมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับได้
เฮ้ยมีกระเป๋าปืนอยู่ในนี้กับเก้ามมเก็บไว้ก่อนเลยไม่ต้องยุ่งกับมัน
ผมมีแมกนัมอยู่พี่ถึงผมจะมีแค่ห้านัดแต่ผมก็พอมีใช้พี่เอาไปเอา
เอาบักเอาบักจำเนียนตายได้อยู่ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
<laughs>
เฮ้ยมีกระเป๋าปืนอีกแล้วไอ้เหี้ยกูมีกูมีเยอะกว่าห้านัดแล้ว
พี่จะเรียนอยู่ไหนแล้วพี่
ไม่บอก
เอ้าไม่บอกแล้วกูจะตีกันยังไงไอ้เหี้ย
อ้าว พี่หยิบปืนออกมาแล้วก็ชักแม็กรอเลยเฮ้ย
เออโดนโดนมันจำเนียนโดน
โอ้ยพี่เห็นรอยอะไรทำไหมพี่มีคนเคยมาแถวนี้มาก่อน
เฮ้ยเราจะทำประจำเนียนนี่
ซอมบี้แถวนี้เริ่มไม่ตายละ หมายความว่าเขาต้องขับรถออกมาโอเคผมว่าตรงนี้ปลอดภัยที่จะจอดดูสักแป๊บหนึ่ง
กูพร้อมละไอ้เหี้ยจำเนียนโดนกูแน่
ลุงนี้ไม่น่าดับรถเลยนะพี่ถ้าเกิดว่าแบบเดินทางไกลๆแล้วไม่ไม่ควรดับรถ
<laughs> ต้องกินได้ไอ้เหี้ยอันนี้แหละหมิงชักปืนร้อยเลย
<laughs> อยากปืนรอเลยเหรอ
<laughs>
ชักปืนรอเลย
<laughs>
แถวนี้แหละไอ้เหี้ยใกล้ถึงบ้านมาละ เหี้ย bandit มาแล้วนี่ไงบ้านจำเนียนชัวร์ชัวร์นี่ <laughs> ลงเลยหมิง ไอ้ไอ้ยืนอยู่ห้องซักผ้า
เอ้ยมึงอะไรมึงมา
เฮ้ยแอนวิลเอ้ยปืนยิงไม่ได้ what the fuck
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนยิงไม่ออกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันทุบกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันทุบกู
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยหมิงหมิงไอ้เหี้ยมันออกนอกบ้านมาแล้วเฮ้ยมันตุ๊ดมันตุ๊ด เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ออก
แล้วผมก็ยิงไม่ออกเหมือนกันสงสัยลืม reload แม็ก
เอ้ยกูใส่แม็กละ มาจากบ้านมันไปไหนวะไอ้เหี้ย อุ้ย
ว้า
อุ้ยอุ้ยไอ้มันเอาหมิงล้ม
ล้มเลยพี่คาคาน แทงให้พี่เดี๋ยวผมแทงให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูอ้อมแล้วกูอ้อมแล้วกูอ้อมหมิงทุบไปหมิง
ไอ้หยา
ทุบทุบอุ้ยยิงไม่โดนนี่ปืนจ่อยิงไม่โดนนี่เกม เอาเวลาลิง มึงมึงนี่กูทุบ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 
เฮ้ย เฮ้ย
กูทุบกูทุบ
เฮ้ยแล้วมันทุบอะไรของแม่งวะ
กูทุบ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ปัญญาอ่อนไรสัสมันนี่ไอ้เดี๋ยวมึงกูอยู่ตั้งไกลมึงมึงทุบกูได้ไงไอ้เหี้ยมึงทุบกูได้ไง
หมิงหมิง หมิงหมิงหมิงเอามันหมิงเอามันนี่หมิงหมิงทุบมันหมิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออ
เออ
มึงเหรอมึงมึงเก่งมากเหรอมึงเหรอ
อื ม
มึงเก่งมากเหรอมึงมึงเก่งมากเหรอฮะมึงเก่งมาก
เออ
เออ
มึงเก่งมากเหรอ
ไอ้คู่เลย
ไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์นะ
เย้
มันตีที่ทอยวะตีโดนที่ทอย
เออ
กูไม่รู้เลยตีใครเย้กูตีหมด
โอ้ my god เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเออ
<laughs>
ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับถ้าใครนะที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ให้เรากันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้มีตอนต่อไปหรือเปล่าหรือว่าอยากให้เล่นกิจกรรมอะไรอีกนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้นะผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย